ดูรถเก่าจบ สอง นาทีนี้การันตีได้รถดีใช้แน่นอนครับ คานหน้า แก้ม ฝากระโปรง บอดี้ ทั้งสองฝั่ง สวัสดีครับตินรถบ้านดีๆ การันตีเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างบอดี้เดิมๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดูรถมือสองให้ได้แบบเดิมๆนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็จะมาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ อ่าหรือว่าด้านหน้ารถนั่นเองนะครับ ว่ารถเดิมๆดูยังไงนะครับ ไปกันเลย ขั้นแรกนะครับหันเข้าตัวรถ อ่าจะเห็นคานหน้านะครับ คานหน้าต้องเดิม เม็ดอาร์คเดิม สัญลักษณ์ L R อยู่ครบนะครับ ไม่มีการไลท์ไม่มีการทำสี ไม่มีการโป๊สีนะครับ แก้มซ้ายและขวาน็อตต้องไม่ขยับนะครับน็อตต้องเป็นน็อตเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่มีหัวน็อตถลอก หัวน็อตเปิด หรือว่ามีรอยไขมาหัวน็อตต้องเดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงต้องมีสติ๊กเกอร์ ที่ติดมาจากโรงงานนะครับ ไม่ถูกแกะ อ่าไม่ถูกแปะทับลงไปใหม่นะครับ แล้วก็มี สัญลักษณ์โลโก้ โตโยต้านะครับ ซึ่งอ่ารถ แต่ละรุ่นก็อยู่ต่างกันนะครับ แต่ถ้าเป็น Hilux Revo จะอยู่ด้านนี้นะครับ บางรุ่นจะอยู่ด้านนี้ก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ ดูที่หัวน็อตนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงทั้งสองข้างทั้งซ้ายและขวา ต้องไม่มีรอยถอดนะครับเพจรถนะครับเพจ Hilux Revo และกระบะโตโยต้าจะอยู่ช่วงนี้นะครับเพจจะบอกอะไรบ้าง บอกรุ่นเครื่องยนต์ บอกรุ่นรถ บอกสี แล้วก็บอกวัน ผลิตนะครับ ครับ ถัดมาครับก็ดูโครงสร้างของของรถดูที่ขอบประตูนะครับ ดูอะไรดูดูเม็ดอาร์ค อ่าทุกจุดนะครับว่าอ่าเม็ดอาร์คดึงแผ่นขอบยางลงมา ก็จะเห็นเม็ดอาร์คนะครับ เรียงเป็นจุดๆอยู่รอบๆนะครับ เม็ดอาร์คตรงนี้ ต้องไม่เกิดการซ่อมนะครับ ต้องไม่มีรอยโป๊ต้องไม่หายไปต้องชัดเจนแบบนี้ตลอดเส้นนะตรงนี้นะครับต้องเกิดจากซีลจากโรงงานเท่านั้นไม่เกิดจากซีลใหม่นะครับ ไม่มีรอยโป๊รอยซ่อมรอยทำสีใหม่นะครับซีลจากคมๆนะครับไปท้ายนะครับว่าเม็ดอาร์คต้อง เป็นรอยอาร์คจากโรงงานไม่ไม่เป็นรอยเชื่อมจากคนนะครับ จะมีสองจุดตรงนี้นะครับ จะเป็นรอยอาร์คเดิมจากโรงงานจาก robot นะครับ ก็จะมี L และ R นะครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับ ถ้า ลูกค้าท่านไหนดู คลิปจบครบสองนาทีนี้นะครับให้การันตีไว้เลยว่าลูกค้าได้รถดีใช้แน่นอนครับ